สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรก มีพลังงานไพ่ความอึดอัดความไม่สบายใจ หรือมีพลังงานการที่มีปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ของคุณ เป็นพลังงานไพ่แห่งการที่กำลังที่คิดที่จะแก้ไขกับปัญหาที่เข้ามาอยู่นะ มีพลังงานของไพ่การฝ่าฟัน การเผชิญหน้า Knight of Swords ทุกเส้นทางเดินมีทั้งอุปสรรคมีทั้งขวากหนามแต่คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวต่างๆ มาเยอะนะ มีพลังงานการที่เข้มแข็งความชัดเจนนะครับ เป็นไพ่ของ victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะอุปสรรคขวากหนาม เป็นไพ่ของกว่าจะถึงเส้นทางหรือกว่าจะถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จมันต้องใช้เวลาความทุ่มเทความตั้งใจในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความคิด ที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุข ความสำเร็จความสมหวัง ความมีชื่อเสียง ความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณ หรือเป็นพลังงานของไพ่การที่คุณกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวของคุณเอง ความร่าเริง ความสนุกสนานในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Coin เป็นพลังงานของไพ่ความมั่นใจ ชาวธาตุดินเนี่ยถ้ามีพลังงานของไพ่ King of Coin ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่รักคนยาก ถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณพร้อมที่จะดูแล คุณพร้อมที่จะห่วงใยกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานไพ่10ไม้เท้า ความพยายาม ความทุ่มเท การแบกกับภาระกับความรับผิดชอบ หรือกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่ทุ่มเทให้กับเขามามากพอก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Judgment การหลุดพ้น การตื่นรู้ผลวิบากกรรม มีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณแล้วก็ได้ ใครทำอะไรได้รับ ผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ในตื่นรู้ในการตื่นรู้ในจิตวิญญาณในตัวของคุณเองก็ได้นะ หรือการถือกำเนิดใหม่ในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือความดูแลความเอาใจใส่ หรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ หรือเป็นพลังงานของผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนกับคุณอยู่มีพลังงานไพ่9ดาบนะมีพลังงานการที่ยังคิดเยอะคิดมาก หรือมีพลังงานการที่ มีคนที่สับสนมีคนที่คิดวกวนในความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่เป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังคนที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจเขาอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันอาจจะเสียดายกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำให้ความรู้สึกดีๆของคุณต้องหลุดมือออกไปนะมีพลังงานไพ่เอทออฟครับการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองการเอาใจใส่การดูแลในตัวของคุณเองนะมีพลังงานการที่ในตอนนี้ความรู้สึกถ้วยแห่งความรู้สึกความรู้สึกดวงนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่าหลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆอุปสรรคปัญหาที่เข้ามามากมายในวันเวลาของคุณคุณเป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาหรือมีพลังงานการที่ความยุ่งเหยิงในทุกวันของคุณกำลังที่จะผ่านพ้นไปในช่วงนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่ ความมั่นคงนะครับมรดกทรัพย์สินเงินทองความคงอยู่การที่เหมือนกับความคงอยู่ในตัวของคุณเองมีพลังงานการที่มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกทรัพย์สินในช่วงนี้ของคุณนะมีพลังงานของไพ่เบอร์คาไนการเติบโตการปลดปล่อยพลังงานของแสงฤดูแห่งความใบไม้ผลิความปรารถนาการกำเนิดการถือกำเนิดความรักในตัวของคุณเองหรือการกำเนิดความรักครั้งใหม่โอกาสแห่งการพบเจอคนที่คุ้นเคยคนที่เหมือนพรหมลิขิตหรือบุพเพนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันในช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานการติดแงกเหมือนเขาก็ยังไปต่อกับความรักกับความสัมพันธ์ไม่ได้เหมือนเขาคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมที่คุณเคยอบอุ่นที่คุณคอยทำเพื่อเขาที่คุณคอยทุ่มเทให้กับเขามีพลังงานไพ่แห่งความอึดอัดหรือการกระทำของคนคนหนึ่งที่คุณอาจจะไม่กล้าหรือไม่อยากที่จะบอกให้กับเรื่องนี้ให้ใครฟังก็ได้นะมันเหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นผลแห่งการกระทำที่คนคนหนึ่งทำไว้กับเราก็ได้นะคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับขอเช็คพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของไพ่การติดต่อการสื่อสารหรือเป็นพลังงานแห่งการที่คุณกับเขาเคยเคลียร์ใจเคยพูดคุยแล้วแต่มีคนที่ทำให้ ความผิดซ้ำๆซักๆก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Devil เนี่ยคือความลุ่มหลงหรือมีพลังงานของความเจ้าชู้เป็นพลังงานของไพ่ความหวงแหนหรือมีพลังงานการที่ผูกมัดหรือมีข้อตกลงซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขาอยู่นะมีพลังงานของไพ่ความหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ Six of Cups เป็นพลังงานของไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากจะคิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีด้วยกันเคยสร้างด้วยกันเคยทำด้วยกันก็ได้ Two of Cups เป็นไพ่แห่งการที่ผูกพันเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาเคยมีสิ่งดีๆด้วยกันเคยมองตาและรู้ใจเคยหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กันนะมีพลังงานของไพ่ Judgment นะครับเป็นพลังงานของการที่คุณกับเขาอาจจะยังไม่หลุดพ้นซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของไพ่คู่คนที่สัญญาคู่คนที่ ชัดเจนกันและกันก็ได้นะหรือมีพลังงานของคนที่ผิดคำมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณในอดีตที่ผ่านมา The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณก็ได้นะมีพลังงานการแอบสืบแอบส่องอยากทักทายติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันในวันที่เขาไม่มีคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดเยอะคิดมากเสียดายโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปที่วันนั้นคุณกับเขาเคยมีเป้าหมายด้วยกันเคยมีความผูกพันการที่จะตัดกับอะไรสักอย่างหนึ่งมันคงยากในความรู้สึกเพราะมันมีความผูกพันความผูกมัดซึ่งกันและกันอยู่นะมีพลังงานของไพ่แห่งการเดินทางหรือการได้รับการติดต่อจากคนแดนไกลก็ได้นะมีพลังงานของไพ่การที่8เหรียญความทุ่มเทความตั้งใจความพยายามทำในสิ่งที่คุณหวังทำในสิ่งที่คุณตั้งใจในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอโชคชะตาวันเวลาขึ้นอยู่กับวันเวลาที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันเป็นพลังงานความผูกมัดความผูกพันคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่จะมาพร้อมสัญญาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะกลับเข้ามาสัญญาอยากอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นของคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งเขายังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่อยากทักทายมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น ในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่อยากจะดูถึงการที่กระทำของเขาหรือการกระทำที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งคำมั่นคำสัญญาเป็นอะไรที่มันเหมือนกับความรู้สึกที่มันต้องมีข้อตกลงซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้โอกาสแห่งการเริ่มต้น The Hermit ชาวกันลัคนากันผู้เป็นพลังงานของการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับสิ่งที่เราเคยเสียใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดคำจาหรือการที่เขาดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเราที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเราที่อาจจะในวันที่คุณดูแลได้ในวันเวลาที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วจะมีคนที่คิดถึงห้วงวันเวลาดีๆหรือเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงโหยหาวันเก่าวันเดิมที่มีคุณคอยเคียงข้างเขาในวันเนี้ยเหมือนไม่มีคุณในวันที่เขาอาจจะคิดได้ในวันเวลาที่สายรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีการเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่ใน ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้นะมีพลังงานของไพ่หนึ่งดาบนะหนึ่งดาบเนี่ยเขาอยากกลับมาเคลียร์ให้กับมันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งอยากกลับมาชัดเจนกับคุณนะมีพลังงานของไพ่คิงถือดาบคนคนนี้ที่เป็นคนที่เจ้าอารมณ์หรือเป็นคนที่ใจร้อนหรือมีฟอร์มเยอะฟอร์มมากของเขาก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่ความเข้มแข็งในตัวของเขาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Knight of Wands อยากเดินหน้าหรือการ take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งหนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่วันนั้นที่เขาทำโอกาสที่ดีที่สุดหลุดมือไปก็ได้เขากำลังตามหาความรู้สึกของเขา Queen of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปเหมือนมีพลังงานความยังมีความขัดแย้งหรือมีการที่ยังใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันอยู่ด้วยก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งแต่ภายในความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่ห่วงใยรู้แล้วว่าคุณคือคนที่เอาใจใส่รู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุดในวันนี้ที่ไม่มีคุณเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอย ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่แอบมองคุณอยู่ด้วยก็ได้นะมีพลังงานของไพ่10ดาบ ความเจ็บปวดที่เขาได้รับแล้วในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกที่เขาเจ็บปวดกับการกระทำเขาอาจจะรู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงรู้แล้วว่าความเจ็บปวดและเสียใจในวันที่เขาทำให้คุณเสียใจเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในวันนี้มีคนที่รู้ค่ามีคนที่เห็นคุณค่าในความรู้สึกแล้วนะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยการรอคอยให้คุณเปิดโอกาสหรือการให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กำลังลังเลหรือการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่คุณจะสามารถตัดสินใจไปได้ด้วยตัวของคุณเองโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ในตัวของคุณเองก็มีนะมีพลังงานของไพ่ Eight of Wands เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับการต่างคนต่างมีความมุ่งมั่นที่จะมาพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุม The Lover ห้วงแห่งความรักหรือการกลับมาขอโทษหรือมีการปรับความเข้าใจเคลียร์ใจซึ่งกันและกันหรือเป็นพลังงานของไพ่ดวงที่มีเสน่ห์ในตอนนี้ของชาวธาตุดินก็ได้นะมีพลังงานของไพ่10เหรียญความเป็นครอบครัวความเอื้ออาทรหรือมีพลังงานของไพ่ Knight of Cup เนี่ยคือการกลับมาขอโอกาสคุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่พิเศษที่สุดคุณคือคนที่เกื้อหนุนคุณคือคนที่เกื้อกูลมีคนที่อยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันนี้อยากเป็นอนาคตความมั่นคงอยากมีรอยยิ้มอยากมีความหวังไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากกลับมาชัดเจนกับคุณในตอนนี้หรือการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนจักรวาลดึงคุณกับเขา ให้ได้มาพบเจอกันหรือมีพลังงานของไพ่โอกาสการพบเจอกับคนที่ห่วงใยคุณดูแลคุณทุ่มเทให้กับคุณทุกๆอย่างก็ได้นะมีพลังงานการที่จะมีคนที่ห่วงใยคุณหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ที่เข้ามาหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบหึงคุณอยู่ด้วยก็ได้เพราะมีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุดินด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่ในตอนเนี้ยเหมือนคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วกับสิ่งที่คุณอาจจะเคยให้โอกาสกับเขาหรือเป็นพลังงานการที่คุณมองทุกสถานการณ์คุณเป็นฝ่ายที่นิ่งมากขึ้นในวันที่เราเสียใจหรือผิดหวังเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าเราในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่แอบส่องเราหรือการแอบมองเราหรืออยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะมีพลังงานการกลับมาคิดทบทวน กับในวันเวลาที่คุณดูแลเขาห่วงใยเขาทำเพื่อเขาทุกๆอย่างนะครับขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มี The Tower นะมันเหมือนกับความรู้สึกที่ยังหวาดระแวงหรือเป็นพลังงานการที่เขาอาจจะคิดว่ากับสิ่งที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมาหรือเป็นการพังหรือการจบกันออกมามันจะมาประกอบหรือการกลับมาเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะทุกสิ่งทุกอย่างคือการพิสูจน์ด้วยการกระทำของคนคนหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ถ้วยแห่งความรู้สึกเขาอยากกลับมาถือความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งอยากมีความสำเร็จอยากมีเป้าหมายอยากมีความอบอุ่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานการที่อยากเข้ามาเหมือนอยู่ในวันที่คุณกับเขาได้ประสบความสำเร็จหรือมีเป้าหมายทางเดินด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอความทุ่มเทการกลับเข้ามาคราวนี้เขาจะทุ่มเทกับคุณทุกๆอย่างเขาจะเหมือนความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นในตัวของเขาเองเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะขอโอกาสแห่งการคืนดีกับคุณ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำเป็นหัวใจที่อาจจะมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสหรือเอาใจคุณ take care คุณห่วงใยคุณ ในช่วงนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นเหมือนการที่เรามาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณคุณคือคนที่พิเศษคุณคือคนที่ดีคุณคือคนที่เอาใจใส่เขาคุณคือคนที่ดูแลเขาเขาเป็นฝ่ายที่ยังคิดถึงคุณอยู่ยังลืมคุณไม่ได้ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกยังเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้เขาคิดถึงวันเก่าๆเขาคิดถึงวันเดิมๆที่คุณคอยดูแลและคุณคอยห่วงใยเพื่อเขาในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าความโหยหากับอดีตที่ผ่านมาหรือเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันเวลาที่อยู่คนเดียวเป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวอยู่ในตอนนี้ก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดทบทวนหรือเป็นไพ่การที่ ในวันที่ไม่มีคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หงอยเหงาเศร้าใจติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆหรือเป็นพลังงานการที่มันเหมือนไปต่อไม่ได้รอคอยจังหวะที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ5เหรียญเป็นพลังงานการปรับความเข้าใจหรือการพูดคุยในวันที่เขาไม่แคร์คุณหรือในวันที่เขาทำให้คุณเจ็บในวันนั้นเขาไม่เคยสนใจคุณไม่เคยเห็นคุณค่าคุณในวันที่คุณนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณหรือการดูแลและการเอาใจใส่ในตัวของคุณเองแล้วมีคนที่อาจจะ กลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่อเรียนรู้ในความชัดเจนซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่แห่งการที่เขายังรอคุณอยู่หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจจะ รอเขาอยู่ด้วยก็ได้นะในตอนนี้เหมือนการที่รอคนคนหนึ่งกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ให้ชัดเจนกันนะมีพลังงานของไพ่ Queen of Swords แต่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองเพราะโอกาสที่คุณเคยมอบให้กับเขาไปหรือเป็นพลังงานของไพ่ความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวร้ายๆหรือเรื่องราวไม่ดีในชีวิตคุณเป็นคนที่ ผ่านฝ่าฟันไปข้างหน้าในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของความเข้มแข็งนะมีพลังงานของไพ่ ในตอนนี้อาจจะเป็นพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาทุ่มเทมีเหมือนมีพลังงานการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ Queen of Pentacles นะราชินีถือเหรียญเป็นพลังงานของไพ่ความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินคุณมีคนที่มีทรัพย์สินเงินทองคุณเป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองซะมากกว่าในช่วงนี้ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่การเดินจากการถอยลาออกมาเป็นฝ่ายคุณที่จะไม่หันกลับไปมองย้อนกับอดีตที่ผ่านมาของคุณแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่1ดาบ10เหรียญเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในตัวของคุณเองเป็นพลังงานการปรับเปลี่ยนอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเองทุกก้าวเดินทุกเส้นทางเดินมีทั้งปัญหามีทั้งสิ่งต่างๆแต่คุณเป็นคนที่เดินหน้าคุณเป็นคนที่ไม่ถอยนะมีพลังงานการ move on การเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอ7ไม้เท้านะครับการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือเป็นคนที่อาจจะเคยบล็อกหรือเป็นคนที่คุณเคยหันหลังให้หากกับความรู้สึกมีคนที่อยากกลับมาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Tower คนที่เกิดวันอังคารการจับได้การโป๊แตก The Chariot กรกฎลัคนากรกฎเป็นพลังงานของไพ่ คนที่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจการเดินทางได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ เด็กถือถ้วยนะคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน มีการที่มีคนที่ทักทายอยากเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะห่วงใย พร้อมที่จะทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เป็นไพ่ของการที่มีพลังงานของไพ่ Judgment คือไพ่แห่งการกระทำด้วยกันเป็นพลังงานของไพ่แห่งจิตวิญญาณ ระหว่างคุณกับเขาการพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับการที่คุณกับเขามี อะไรที่คุ้นเคยกัน มองตาแล้วรู้ใจ คนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณ คนคนนี้แหละคือคนที่จะมาเป็นครอบเป็นครัว คนที่จะมาสร้างอนาคตครอบครัวไปด้วยกัน มีความหวัง มีความอบอุ่นไปด้วยกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำและความทุ่มเทของคนคนหนึ่งนะ คุณจะดูถึงการกระทำและความ ที่เท่าเทียมและชัดเจนนะครับ เป็นการกลับมาหรือเป็นไพ่ของการที่คุณกับเขา ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือน พรหมลิขิตโชคชะตา หมุนคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะครับ ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ